สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสไลม์สูตรที่เพิ่งทำเมื่อตะกี้นะคะ
ไม่รีบหา อย่าปล่อยเวลาละ
ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
ไม่ต้องไปแค่มีเมียแก่มาควงเจ้าจงอย่าห่วงเหมือนมีแม่สอง
อุปกรณ์ก็หาง่ายมากๆ แถมว่า ทำง่ายต่างหาก ส่วนผสมก็มีแค่นิดเดียว
สีไฟว่ายังไงให้ความเห็นหน่อยสิ
นี่เนื้อจะมันว้าวมากเลยนะ นี่ไม่ได้ใส่เบบี้ออยล์เลยนะ
สักนิดนะอย่าเพิ่งตัดสินใจ ทบทวนเรื่องวัย
เดี๋ยวถ่ายให้ดูแบบเห็นชัดเจน
วันไหนอยากมีลูกชายสักคนคิดถึงหน้ามน
เสียงจิ้มฟินอยู่นะ เดี๋ยวให้ฟังดีๆ เดี๋ยวให้ฟังดีๆ
ถ้าพูดถึงวัยเราใกล้เคียงกัน ทั้งเธอและฉันใกล้กันนาที ถึงไม่ขอบขอบแต่ก็พอเหมาะพอดีเงินทอง
ทำง่ายมากนะคะ
ไม่ทรมาน
ถ้าอยากให้สอนบอกใต้คลิปนะคะ
สินค้าโอท็อปเป็น น่าสนใจทั้งคู่ ลองพูด
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ
ผมจะเชื่อใคร ว่าคนไหนดีเพื่อต่างคน
บ๊ายบายค่ะ
เหตุผลนะทั้งนั้น จะทำ
อยากให้สอนทำเมนใต้คลิปเลยนะ บ๊ายบาย
กันนะเพราะบอก